แนะนำ Toyota revo สองจุดสี่ Mid preruner smartcab ปี สองพันยี่สิบสอง เลย ใครที่กำลังตามหารถกระบะไปใช้งานนะ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน เลขไมล์วิ่งเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นได้เป็นตัวรถสีดำโฉมหน้าหมูป่าหล่อๆแบบนี้นะ ใครที่สนใจอยากได้ไว้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของรีบทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลย พาราอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นกับเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน โล เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับ เริ่มที่ด้านหน้าตัวรถเลยสำหรับคันนี้นะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ มีไฟ Daytime Running Light ให้พร้อมเลย เซ็นเซอร์มีให้รอบคันนะครับ มีเขี้ยวมาให้พร้อมนะ แล้วก็สปอตไลท์เนี่ยได้เป็นแบบ แอล อี ดี กระจังหน้าตัวนี้เนี่ยได้เป็นสีดำ piano black ตัดด้วยขอบโครเมียมเงาเงาสวยๆแบบนี้ ตัวรถได้เป็นสีดำ สำหรับตัวล้อนะ ต้องบอกว่าได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานขอบ สิบเจ็ด เป็นแม็กไฮเปอร์สีดำแบบนี้มาพร้อมกับยางดันลอปสี่เส้นกันไปเลย ช่วงล่างเดิมๆสวยๆนะ นี่ดู ไม่มีการดัดแปลงติดซุ้มล้อมาให้หล่อๆกันไปเลย แต่งมาแบบสวยงามมากบันไดข้างมีให้ขึ้นลงได้สะดวกด้วยและโลโก้อยู่ครบชัดเจนหมด ไฟเลี้ยวที่มุมกระจกมีมาให้พร้อมแล้วตัวนี้ได้เป็นกระจกพับปรับไฟฟ้าอีกต่างหาก มือเปิดได้เป็นโครเมียมนะ และมีกันสาดติดมาให้พร้อม สามารถจอดรถระบายความร้อนได้อ่ะมาดูภายในตัวรถกัน ต่อที่ภายในนะสำหรับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าได้เป็นเบาะหนัง เป็นโฉม smart cab แบบนี้ เปิด cab ได้กว้างๆขึ้นลงได้สะดวกด้วย มาต่อกันที่ในส่วนของด้านหลังก่อนเลยสำหรับตัวนี้ต้องบอกว่าได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง แท้ หัวน็อตไม่มีขันไม่มีขยับนะ และดูรอยอาร์คนะ คมๆ สวยๆ แบบนี้เลย ตัวเบาะ cab ด้านหลังก็ถือว่าหนาอยู่เลย นั่งสบายๆ พนักพิงด้านหลังไม่มีตำหนิ กระจกได้เป็นไล่ฝ้าให้อีกต่างหาก ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านเป็นสี two-tone นะ มีราวจับขึ้นตัวรถได้สะดวกเลย และตัวเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนัง สภาพสวยหนังตึงๆแบบนี้นะ และดูเดินด้วยด้ายสีเทา ตัวเบาะเป็นเบาะใหญ่นั่งสบายรับกับสรีระหลังได้ดีมาก คอนโซลสวยเป็นสีดำตัดด้วยสีเทาเมทัลลิกแบบนี้ และที่สำคัญตัวช่องแอร์เนี่ยสมบูรณ์ไม่มีแตกหัก cool box มีมาให้พร้อมๆแบบนี้เลยสามารถแช่น้ำได้เย็นๆนะ จอมีจอเดิมมาให้จากโรงงาน และตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้ แอร์ได้เป็นแอร์อนาล็อกเกียร์ manual หก speed มี Eco Mode และ Power Mode ให้พร้อม ดูตามซอกประตูหัวน็อตนะ เดิมๆ ไม่มีขันเลยอ่ะดูรอยซีลกระดูกงู ตัวรอยซีลเนี่ยบอกเลยว่าเม็ดอาร์ตเนี่ยเรียงสวยๆ คมๆ การันตีโครงสร้างว่าได้รถโครงสร้างดี มีรับประกันโครงสร้างให้ เพราะว่าของเราเนี่ยมีการตรวจการันตีตัวรถให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ในส่วนของด้านหลังกันต่อสำหรับตัวด้านหลังนี่ต้องบอกว่า liner นี่ สวยๆ เดิมๆ ได้ liner ศูนย์ไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักนะ Prerunner ตัวนี้ต้องบอกว่าได้เป็นช่วงล่างแบบ Super Flex Suspension แล้วช่วงล่างแบบใหม่ รายละเอียดดีๆ สวยๆ แบบนี้กันชนท้ายมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ ไฟท้ายด้านหลังก็ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แบบนี้ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบชัดเจน มือเปิดเป็นโครเมียมและที่สำคัญมีกล้อง built-in ให้จากโรงงานแบบนี้ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้พร้อมเลย อ่ะ ดูแม็ก liner กันต่อสำหรับแม็ก liner นะลอนแม็กสวยๆ ไร้ตำหนินะแม็ก liner เนี่ยเดิมศูนย์ แล้วดูโครงสร้างดูรอยอาร์คนะ รอยเชื่อม สมบูรณ์ทุกอย่างไร้ตำหนิเลยคันนี้ใครที่ได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน สติกเกอร์ หกสิบ ปีอยู่ครบมีให้เป็นการันตีเลยว่าได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง แท้ และดูในส่วนของ นี่เลขตัวถังนะคัสซีเดิม โครงเดิมนะ ไม่มีดัดแปลงเสริมแหนบยางอะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนหมด ใครที่ตามหารถกระบะไปใช้งานคันนี้คุ้มค่าตอบโจทย์มาก มาดูออปชั่นฝั่งคนขับกันต่อสำหรับฝั่งคนขับก็บอกเลยว่าได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะ เริ่มที่แผงควบคุมก่อน ตัวนี้ได้เป็นระบบไฟฟ้าหมดเลย มือเปิดได้เป็นโครเมียมนะ กระจกไฟฟ้ามีเซ็นทรัลล็อกให้ พับปรับไฟฟ้าครบ เซ็นเซอร์ นี่ มีไฟเรืองแสงให้ตรงเบ้ากุญแจด้วย ช่องแอร์เนี่ยไม่มีตำหนิเลย สมบูรณ์ไม่มีแตกหักนะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของตัวเลขไมล์กัน วิธีการสตาร์ทสำหรับรถที่เป็นเกียร์ manual นะหนึ่งเลยเราต้องเหยียบคลัตช์เหยียบเบรก แล้วก็บิดกุญแจนะครับ แบบนี้ดูหน้าปัดเรือนไมล์อ่ะ รอบเครื่องสมบูรณ์ ตัวนี้นี่สัญลักษณ์ทุกอย่างตรงรุ่นชัดเจน เลขไมล์สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยกว่ากิโลเท่านั้น พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ มีระบบสั่งการด้วยเสียงให้เชื่อมต่อรับสายโทรศัพท์บลูทูธได้นะ แอร์เป็นอนาล็อกอย่างที่บอกไปและตัวเกียร์เนี่ย เป็นเกียร์หก speed ถ้าในกรณีที่เราเข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้า และเกียร์หก ถ้าต้องการจะใส่เป็นเกียร์ถอยเราไปที่เกียร์หนึ่งและดันไปอีกล็อกหนึ่ง จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ เป็นเกียร์ถอยมีเส้นนำสายตาให้พร้อม การเข้าเกียร์ถอยก็คือจะไปทางเกียร์หนึ่งแต่ต้องดันให้ซ้ายสุดกันไปเลย นะจ๊ะ นี่วิธีการเข้าเกียร์ใช้งานได้ง่ายสำหรับเกียร์ manual เกียร์ธรรมดา อยู่ต่างจังหวัดก็บอกเลยว่าคุ้มค่าใช้งานได้แบบขับดีขับสนุกแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ในส่วนของห้องเครื่องกันบ้าง ต่อกันที่ในส่วนของห้องเครื่องนะสำหรับตัวนี้เนี่ยเครื่องเดินเรียบเลยอ่ะมาดู ไม่มีไอไม่มีควันพ่นนะนี่ดึงให้ดูแบบนี้เลย รถเครื่องเดินเรียบนิ่งนั้นเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นดูคาน พร้อมๆเลย นี่เครื่องเดินเรียบสนิทไม่มีเยิ้ม รอยแต้ม คิว ซี โรงงานทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนหมดและคันนี้เนี่ยได้เบรก เอ บี เอส ฮะ ตัวเบรก เอ บี เอส เนี่ยช่วยกันในเรื่องของล้อล็อกได้เผื่อเกิด เบรกกระทันหันฉุกเฉินนะครับฉนวนกันความร้อนทุกอย่างอยู่ครบมีให้ชัดเจนรายละเอียดพร้อมสมบูรณ์เลยตัวนี้เครื่องเดินเรียบๆนิ่งๆเพราะๆแบบนี้นะครับ และสำหรับ Toyota revo สองจุดสี่ Mid preruner smartcab ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้แพรบอกเลยว่าใครที่อยากได้ไปใช้งานนะคันนี้ได้เกียร์ธรรมดาเลขไมล์ สามหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้เต็มใครที่ตามหาอยู่รีบทักหาแพรได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า หนึ่ง แปด สี่ สี่ วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อนอยากชมรถรุ่นไหนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะครับ